ได้ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม
ค่ะสวัสดี
สวัสดีอชมพู่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่บ่าวและ เอฟ ซี นะคะ
ครับ
ค่ะ วันนี้สาวลาวนะคะ
ส อ่า
สาวลาว ยังไงก็เอ่อจัดเอ่อรัฐบาลไทยแล้วเราก็ไปต่อสาวลาวกันนะคะ
ครับ ครับ เห็นรัฐบาลไทยอผู้ส่งให้ผมให้กันสี่ห้าห้าสี่ไว้หรือยังไงครับอผู้
ค่ะฮะ สี่ห้าค่ะ ข้างล่างอ่าข้างล่างผู้อ่าฮะสี่ห้าค่ะค่ะ
สี่ห้า ครับ
เฉพาะข้างล่างนะคะ
อ่า ถ้าใครทันนะครับรัฐถ้าใครทันรัฐบาลไทยสี่ห้าล่าง
สี่ห้า อ่าฮะผู้ให้ไปอ่าตอนนั้นสี่เจ็ด
<laughs> ครับ ครับ
อ่ากับหกเก้าใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วอีกตัวก็คือสี่ห้านะคะเฉพาะล่างอย่างเดียวนะคะล่าง
เฉพาะล่าง สี่สี่เจ็ดสี่เก้านะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้าทันนะ เพราะเดี๋ยวบ่าวเท่าก็จะลงให้เลยนะครับสี่ห้าล่างอีกคู่หนึ่งครับ
ค่ะ
อืม
นะคะ
อ่าเอา
ก็คือจัดหนักจัดเต็มเลยค่ะศูนย์สองหกรัฐบาลไทยอะค่ะ
ศูนย์สองหกครับผม
ใช่ เอฟ ซี ทางใต้อัดหนักเลยนะคะ
ครับ อืม
อือฮึ
อ่า ลาวพัฒนา
อ้าว
วันนี้ต่อนะครับ
ใช่ค่ะ
รัฐบาลไทยเสร็จก็ต่อลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง
ใช่ค่ะสองเด้งเลยอ่ะทั้งไทยทั้งลาวเด้งหมดเลยค่ะขอให้เด้งนะคะขอให้แตกขอให้หมานกันนะคะ
<laughs> อ่า อ่าเดี๋ยวให้อชมพู่ย้ำให้อีกรอบหนึ่งแล้วก็อชมพู่มีชุดสามตัวมาให้
เม็ดเดียวแข็งๆเลยค่ะเม็ดเดียวใช่
เม็ดเดียวอืม ครับ ย้อนไปวัน
นะคะ
วันจันทร์ที่ผ่านมาสองสี่สี่สองแตก แตกสี่สองสองสี่นะท่านผู้ชมนะ วิ่งรูดสองกับสี่มาด้วยกันเลยสี่สองตรงๆนะครับ แล้วก็เจาะตัวเน้นให้สี่สองมาสองสี่อ่ะ ย้ำวันพุธที่หนึ่งวันพุธที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกลาวพัฒนาอชมพู่ครับผม วิ่งรูด
ค่ะศูนย์กับสองค่ะ
ครับผม
ศูนย์กับสองนะคะวิ่งลูดนะคะ
ครับ
ล่างบนนะคะวิ่งลูดนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดไม่ชอบตัวจับก็ลูดเลยค่ะ
ครับ
นะคะผู้คิดว่าแตกอ่าสายอ่าสายลูดนะคะถ้าเรากลัวว่าเผื่อเราจะได้ค่าประตูบ้างนะคะเผื่อจับคู่ไม่เข้าหรือไม่โดนใจกันนะคะก็คือลูดนะคะล่างบนนะนะคะ
<laughs> ครับผม ครับ
อาจับคู่ศูนย์ศูนย์ค่ะ
ครับ
ศูนย์สอง
ครับ
หนึ่งสอง
ครับ
หนึ่งศูนย์ค่ะ
ครับ
สองสอง
สองสองนะครับผม
ค่ะ
ครับ
วันนั้นผู้เน้นให้ศูนย์ศูนย์กับศูนย์สองนะคะแต่วันนี้จัดหนักเลยค่ะ
ใช่ครับ ครับ
ศูนย์สองเม็ดเดียวแผ่นๆนะคะแล้วก็สามตัว
ศูนย์สองเม็ดเดียวสามตัวครับ
ใช่ค่ะสามตัวแปดศูนย์สองค่ะเม็ดเดียวค่ะ
อ่า สามตัว แปดศูนย์สองเม็ดเดียวเลย
ใช่ค่ะเม็ดเดียวกันนะคะ
อ่า ครับให้แตกสามตัวตรงๆนะอผู้วันนี้
อ่าฮะ ใช่
ครับผม
ขอให้แตก อ่าฮะเอฟ
ครับ
ซี จะได้เนาะได้ค่าปลาทูได้เนาะเราเข้าใจกันอยู่
อืม ครับ
เข้าเข้าหลุดก็คือหลุดนะคะแต่เข้าก็เข้าเลยนะคะ F- อ่าคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ครับ
อ่า หวยหวยของอ่าของผู้เข้าก็เข้าเลยหลุดก็หลุดเลยนะคะแต่ตัววิ่งตัวลูกก็
อืม ครับ
ใส่กันเลยค่ะลูกล่างบนอะไรก็ว่ากันไปตามเนาะมากน้อยนะคะ
ใส่ไปเลย ครับผม อืม
ค่ะ จัดหนักเลยค่ะแปดศูนย์สองค่ะผู้เน้นศูนย์สองค่ะ
ครับ อ่า ครับ และก็ถ้าถ้าทันรัฐบาลไทยนะอชมพู่ให้ล่างสี่เจ็ดสี่เก้าเพิ่มมาอีกคู่หนึ่งจัดหนักคือสี่ห้า
นะคะ
นะครับชุดรัฐบาลไทย นะครับชุดบนคือชุดเดียวสองศูนย์หกใช่ไหมอชมพู่รัฐบาลไทย
ใช่ค่ะ
อ่า
เน้นสองหกค่ะ
เน้นสองหกชุดบนถ้าทันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวเท่าก็จะลงให้เลย
ถ้าทันนะตัดชุดกันไปศูนย์ศูนย์หกศูนย์สองสองหกนะคะ
ครับ อ่า ครับผม
ถ้าทันก็จัดเลยค่ะ
ครับ
นะคะ
อ่า
ค่ะ
ครับรบกวนเท่านี้ครับอชมพู่
ขอให้แตกขอให้หมานะคะ
ครับขอให้เฮงเฮง
ค่ะขอให้ ใช่เช่นเดียวกันค่ะขอให้พี่บ่าวทั้ง เอฟ ซี รวยจนยกช่องนะคะ
ครับอชมพู่
ทั้งสาวเราสาวไทยของรัฐบาลไทยเรานะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับขอบคุณอชมพู่ครับขอบคุณมากครับท่านผู้ชมนะครับ สายด่วนนะครับอชมพู่บอกว่าชุดสามตัวนะครับมาย้ำลาวพัฒนาให้อีกทีนะครับผมลุ้นต่อจากรัฐบาลไทยนะครับถ้าใครทันรัฐบาลไทยนะบ่าวเท่าอาจจะลงให้ด้วยของอชมพู่นะครับของอชมพู่รัฐบาลไทยเดี๋ยวนะครับบ่าวเท่าจะดูให้นะครับชุดบนชุดเดียวนะครับของอชมพู่สองศูนย์หกนะครับผมแล้วก็ชุดล่างนะครับ ชุดล่าง สี่เจ็ดสี่เก้าแล้วก็เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งสี่ห้านะครับรัฐบาลไทยอชมพู่ท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเท่ากำลังหาอยู่นะ ครับ จะทันถ้าทันไหมแล้วก็ลาวพัฒนาอชมพู่มีเพิ่มมานะครับชุดสามตัว นะครับ ชุดสามตัวแปดศูนย์สองนะท่านผู้ชมอ่า เดี๋ยวบ่าวเท่าจะลงให้ครับเดี๋ยวไปดูด้วยกันครับผม ครับอันนี้เป็น รัฐบาลไทยของอชมพู่นะบ่าวเท่ามาย้ำให้ นะครับถ้าทันนะครับ นี่ครับอชมพู่นะครับชุดบนเม็ดเดียวครับวิ่งหกกับศูนย์นะครับศูนย์ สอง หกเน้นที่สองหกนะครับศูนย์ สอง นะครับและก็ศูนย์ หกหลักร้อยอชมพู่ศูนย์ หก แปดนะครับชุดรัฐบาลไทยวิ่งล่างสี่กับเก้านะครับผมวิ่งล่างสี่กับสี่กับเก้านะครับมี สี่ เจ็ดนะครับสี่ เจ็ด หก เก้านะครับผมเน้นมาเพิ่มนะครับเน้นให้เลยจัดหนักสี่ห้านะครับชุดรัฐบาลไทยอชมพู่นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับท่านผู้ชมบ่าวเท่าลงให้ถ้าเผื่อใครทันถ้าไม่ทันไม่เป็นไรนะครับอ่าถ้าไม่ทันไม่เป็นไรดูไว้รัฐบาลไทยวันนี้อ่าลาวพัฒนาอันนี้ของลาวพัฒนาวัน อ่า วันจันทร์ที่ผ่านมาวันจันทร์ที่ สามสิบ นะครับ วิ่งรูดสองกับสี่นะครับมาเลยมาสองกับสี่นะครับผมจับตัวเน้นให้สี่ สองมาสอง สี่ตรงๆนะครับสองกับสี่มาด้วยกันนะครับชุดเก่าวันจันทร์นะครับ นี่ครับวันนี้นะครับลาวพัฒนานะครับลุ้นต่อจากรัฐบาลไทยนะครับอชมพู่ให้วิ่งรูดศูนย์กับสองครับศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์และก็สอง สองนะครับเพิ่มชุดสามตัวมาให้นะครับโทรมาด่วนเพิ่มชุดสามตัวแปดศูนย์สองครับท่านผู้ชมนะครับเน้น หนักๆเลยคือศูนย์ สองนะครับลุ้นต่อจากรัฐบาลไทยอ่ะ อันนี้คือรัฐบาลไทยนะครับถ้าใครชอบสี่เก้านะครับมาได้นะครับสี่เก้ามาได้นะครับอชมพู่นะครับแต่ฟันเน้นให้เลยสี่ห้านะครับบ่าวเท่าจะรีบลงให้เลยท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวกลัวไม่ทันนี่ครับผมสำหรับอชมพู่ นะครับลาวพัฒนานะครับผมโทรมาย้ำเลยนะครับ อ่านี่ครับโทรมาชุดสามตัวแปดศูนย์สองนะครับ ศูนย์เน้นให้ศูนย์ ศูนย์กับศูนย์ สองท่านผู้ชมห้าคู่แค่นั้นนะครับ วันจันทร์ที่สามสิบที่ผ่านมาก็สอง สี่เต็มเต็มนะครับแต่เต็มเต็มนะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอนะครับผม รอลุ้นด้วยกันลุ้นทั้งรัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งอันนี้แคปหน้าจออันนี้รัฐบาลไทยนะครับ รัฐบาลไทยเดี๋ยวเรารอลุ้นเลย <laughs> อันนี้ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งท่านผู้ชมนะครับผมแคปหน้าจอนะครับบรรยากาศตอนบ่ายๆใกล้เวลาเข้ามาแล้วท่านผู้ชมนะครับเนาะบ่าวเฒ่าก็จะฟาวลงคลิปให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องได้ชมกันนะครับผมพอดีสายด่วนอชมพู่นะครับชุดสามตัวลาวพัฒนานะครับแล้วก็โทรมาเน้นมาย้ำให้นะครับสำหรับลาวพัฒนาวันนี้ นะครับบรรยากาศแดดพี่น้องโอ้แดดคักนะครับผม แดดคักแดดคักนะครับ ดีแน่ต้นนี้ทนแดดพี่น้องครับ ต้นบัวนาญี่ปุ่นนี่ก็โดนแดดเยอะเกินไปพี่น้องเริ่มเหลืองแล้วนะครับเริ่มเหลืองแล้วบ่าวเฒ่าก็จะหาวิธีแก้ไขอยู่ครับ ไม้นะครับไม้ประดับนี่โดนแดดเยอะไม่ได้ท่านผู้ชมโดนแดดแล้วเหี่ยวสู่แดดบ่ไหว นะครับผมได้อ่างบัวมาอ่างบ่ใหญ่ท่านผู้ชม ได้อ่างไม่ใหญ่นะครับหาอ่างใหญ่ๆถูกใจบ่มีท่านผู้ชม นี่ต้นนี้ก็สวยงามนะครับผม เอาครับไปรุ้นด้วยกันนะครับผมพอดีสายด่วนจากอชมพู่มาเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันท่านผู้ชมครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ